พี่มีความรู้สึกอย่างงี้นะ สมมุติเป็นเราอะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าถ้าเราโดนแบบเจาะจงตรงจุดไหนมากๆอะ
อืม อืม
มันจะเกิดความเครียด
อาใช่
มันจะไม่รีแลกซ์แล้วอะ
อืม
แล้วตรงนั้นน่ะมันเอาความรู้สึกแบบเนี้ย เอาชนะผ่านไปได้ยังไงอะ
ก็เหมือนที่พี่บอกอะ คือ สองสาม รอบแรกอะหนูจะพอถึงท่อนเนี้ยปุ๊บ
ค่ะ
หนูจะแบบเหมือนแบบมีเข็มคอยจิ้มตัวเองตลอดเวลา พอใกล้
อืม
ๆ ถึงเราจะแบบ ไม่ได้
เก่งเลยค่ะ
ไม่ได้ใช่ค่ะแต่พอนั้นอาจารย์ก็ให้ร้องใหม่
อือ ๆ ๆ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่า ไม่ได้เน้นให้เราแก้แค่เป็นคำ ๆ แต่คือให้เราร้องตั้งแต่ต้นไปเรื่อย
อืม
ๆ ตั้งแต่ต้นไปเรื่อย ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยทำเหมือนกับว่า มันก็เลยเหมือนกับความรู้สึกเรามันจะซอฟต์ลงในเรื่องของความกดดัน
กดดัน
ช พอเราร้องไปร้องมาหลายรอบเกิน เราก็จะลืมไปว่าท่อนนี้เราต้องร้องแบบนี้
เออ ๆ ๆ เพลิน ๆ
อือๆ ๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปให้ลืมเนาะ
คิดถึงพี่โจนัส อาทิตย์ที่แล้วเลย
คราวที่แล้ว เออ
เออ ขนาด ขนาดเขายัง ม ไม้ไหม้ ไม่ ไม่
เออ ๆ ๆ ๆ
เออ
อืม
ภาษาไทย ทีเนี้ยเรื่องของคำ
อืม อืม
มันก็ต้องควบคู่ไปกับเรื่องของความรู้สึกด้วยเวลา
อืม
ค่ะ
ที่ร้อง แล้วสำหรับความรู้สึกอะ ยากไหมถ้าพูดถึงอารมณ์อะ
อืม มัน
สำหรับเรานะคะ
หนูว่ายากค่ะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามัน อย่างที่บอกมันครึ่ง ๆ กลาง ๆ ค่ะ คือ อ่า มัน มันเป็นอารมณ์ที่แบบครึ่ง ๆ กลาง ๆ จริง ๆ คือเราเราจะไปรักเขาแบบว่า
ยังไง?
รักแบบทุ่มเทหัวใจเลย มันก็
อืม
อ้อๆอ้อ
ไม่ได้ถึงขั้นนั้น มันจะมีความรักปนกับความเศร้าและความ
อืม
อ้อ
สงสัยอยู่ในเพลงนี้ สำหรับตัวผู้หญิงที่เป็นคนเล่าเรื่องอะค่ะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
อืม
ใช่ค่ะ มันมีหลายอารมณ์
อือ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปจับเศร้ามากเกินไปจะดีเหรือ
อ ม
หรือว่าเราจะไปจับแบบแฮปปีเลย
อืม
มีความสุขเรารักเขายังไงก็ทุ่มเทให้เขา
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ใช่อีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเหมือนกับเรายืนอยู่
คือเหมือนกับหาตรงกลาง
ทางสามแพร่ง
หาตรงกลางไง
ทางสามแพร่ง
<chuckles>
<chuckles>
ทางสามแพร่งอะ
เออ
อา เออจะแยกไปไหน
ว่าว่าว่าฉันจะไปสุข ฉันจะไปเศร้า จะไปเหงา หรืออะไรดีทั้งหมด
หรือจะไปสับสนกับความรักของเรา
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แสดงว่าต้องรักมากนะ ถึงยอมถึงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ บท บทสรุปก็คือก็ต้องยอม เพราะเรารักเขา ค่ะ
เดี๋ยว เธอพูดยังกับมันเป็นเรื่องราวในชีวิตตัวเองเลย นี่อินมากใช่ไหม?
มันจะได้ออกมาดีค่ะเพลงมันจะได้
อ๋
เออเขาเป็น
ออกมาดี อา
อ
ตัวแทนไง เขาเป็น
ค่ะ
อ๋อ
ตัวแทน เออ แล้วเป็นไงคะ พอทุกสิ่งทุกอย่างกลมกล่อมหมดแล้ว ผลที่ได้รับมา กระแสที่ได้รับกลับมาเป็นยังไงบ้างสำหรับแฟน
อืม
ดีค่ะดีค่ะ
ๆค่ะ
ก็ เอ่อ เป็นกระแสตอบรับที่ดีมาก แล้วก็รู้สึก อ่า รู้สึกดีอะค่ะเวลาแฟนคลับร้องตาม เพราะว่าเพลงก่อนหน้าเนี้ยมันแบบมันร้องยากนะคะ เพลงหนูมันเป็นลูก
อืม
อืม
ทุ่งแบบร้องยาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย พอแฟนคลับร้องทีเราก็รู้สึกว่า สงสาร
สงสาร
สงสาร แต่พอมาเป็นเพลงนี้
สงสารยังไง สงสารยังไง คือแบบมันมีตรงไหนที่แบบว่า
คือ
เออ เขา เรา เขา เขาร้องไม่
มันร้องยากค่ะ บางเพลงก็แบบเพลงไว อย่างเงี้ย แล้วแบบแฟนคลับหนูแม่ยก
อ้อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ร้อง
อ้อ
ก็แบบบางทีร้องก็หอบ <chuckles> อาใช่ค่ะแต่พอ
หอบไป ร้องไปหอบไป มันถี่
เพราะเต้นเยอะเหมือนเจหรือ
<chuckles>
ไม่ใช่
เปล่า ไม่ได้ร้องอย่างเดียวเต้นไป
เรา ไม่บางทีเราเข้าใจศิลปินนะ เพลงบาง
อา ๆ ๆ
ใช่ค่ะ
เพลงที่ออกมา บางทีอาจจะสนุกอะแต่
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าร้องตามเราไม่ทัน หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ หนูก็จะ
อือ ๆ ๆ
ค่ะ
สงสารแม่ยก พ่อยก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นเพลง"เซียงไว้เป็นแฟน" เนี่ย
อืม
คือเหมือนกับว่ามัน มันลงตัวทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเพลงที่ร้องง่าย
อืม
ฟังง่ายนะคะ ดนตรีกับการร้องมัน พอเราฟังเข้าไปแล้วเราสามารถแยกได้ว่ามันคืออะไร เพลงบอกอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลย
คืออืม
ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเพลงที่อาจจะ ฟังแล้วทุกคนสามารถร้องได้เลย ประมาณนี้ค่ะ
อืม แต่เขาถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะที่
อืม
ที่ ที่ยังอยู่ในยุคปัจจุบันที่มีความเป็นกลิ่นอายอย่างที่เราบอก
อือ ๆๆๆ
ลูกทุ่ง
ๆ
ค่ะ
คุณยังไม่ได้บิด บิดไปจากความเป็นลูกทุ่งแท้ ๆ ของของยุคปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
อันนี้เรา เราเป็นพล็อตที่เราตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ?
จริง ๆ เอ่อ หนู หนูก็ หนูก็คิดว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าหนูเป็นเด็กสมัยใหม่
อืม
อาจจะมีบางครั้งที่หนูอะบอกว่าหนูอยากเปลี่ยนเลยแต่ว่าก็จะมีทางแม่
อืม ค่ะ
ทางอาจารย์
อื
อืม
อาจารย์วสุอะค่ะ
ม ๆ ๆค่ะ
แล้วก็พี่ ๆ คอย คอยบอกว่า จริง ๆ ถ้าเราโตมากับลูกทุ่งแล้วเนี่ยเราก็ไม่
อืม
อืม
ควรจะทิ้ง ทิ้งสิ่งที่เราคลุกคลีกับมันมา
อืม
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 ตั้งแต่เกิดอะค่ะ ก็คือเหมือนกับอยากทำให้มันควบคู่กันไป เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าสมัยเนี้ยมัน
ค่ะ
มันเปลี่ยน ใช่ไหมคะ
อืม
อือ ๆ ๆ
วงการเพลงมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทุกวันนี้แทบจะแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนลูกทุ่ง อันไหนสตริง ใช่ไหมคะ อันไหน
ใช่
อันไหนหมอลำ เพราะว่ามัน
อืม
คละเคล้ากันไปหมดแล้วค่ะใช่ค่ะ
อือๆ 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 ๆ
เขาก็เลยเหมือนกับอยากให้เราทำเพลงที่ อะ หนูอยากได้แบบนี้ใช่ไหม ไม่บังคับ ไปได้ แต่
อ
อืม
ว่าก็อย่าลืมว่าตัวเองเป็นลูกทุ่งเอ่อ
า
มาจากไหน
จ๊ะจ๋ามา
อืม
อา
ก่อน ใช่ค่ะ
อืม เพราะ ณ ตอนนี้โปรดิวเซอร์ใหญ่นั่ง นั่งมองอยู่ใช่ไหม <chuckles> โปรดิวเซอร์ใหญ่นั่งมองอยู่นะครับ
<laughs>
อา ก็คือ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเราก็ยังคงมีความแบบว่า อ่า เป็นสายเสียงของเราอยู่ แล้วก็จะมีความเป็นอีสานอะไรอย่างที่เราต้องการอยากให้เป็น
ค่ะ
ก็คือทั้งหมดทั้งมวลพอมันมาเสร็จปุ๊บ มีการถ่ายทำ เอ็ม วี
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศในการถ่ายทำทั้งหมด
ก็ยกกองไปถ่ายที่ขอนแก่นค่ะใช่ค่ะ เพราะว่ามัน
อืม
อ่า อยากให้มีกลิ่นอาย แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราแบบร้องเพลง อ่า ของภาคอีสานครั้งแรก
อืม
ค่ะ
ค่ะ มันก็เหมือนกับเราต้องปรับอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมถึงมุมมองของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
อือ ๆ ๆ
ยกกองไปถ่ายที่นู่นเลย เพราะว่าพี่ ๆที่เป็นนักแสดงก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน
อืม
อยู่อยู่ภาคอีสานเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็ได้ อ่า พี่ ๆ นักแสดงที่มีประสบการณ์มาก สวยทุกคนค่ะ เข้าไปดูกันได้ค่ะ ผู้หญิงเยอะมากค่ะ เอ็ม วี นี้ <chuckles> จริง ๆ ค่ะ ผู้หญิงเยอะมาก สวย ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม <coughs> ก็คือพอทั้งหมดทั้งมวลออกมาปุ๊บ บรรยากาศ เอ็ม วี ทุกอย่างก็ออกมาดีหมด จนถึงขั้นว่ามีแฟนคลับฝั่งลาว
ค่ะ
ส่งข้อความมา เป็นยังไงบ้างครับ
อา จริง ๆ แฟนคลับทางประเทศลาวเนี่ย คือตอนที่หนู หนูเคยประกวดร้องเพลงมาก่อนใช่ไหมคะ
อืม
อืม ๆ
รายการเนี่ย ก็ ก็มีเข้ามาอยู่แล้วบ้าง แต่ว่าพอมาทำเพลงนี้เนี่ย
อืม
ทำให้แบบมีแฟนคลับประเทศลาวเข้ามาเยอะมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าเวลาหนูไลฟ์สด หรือเวลาหนูทำอะไรก็แล้วแต่ จะมี เอ่อ อ่า พี่น้องชาวลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็น
อืม อือ ๆ ๆ
ต่าง ๆ หลาย หลากหลายคนเลย รวมถึงบางคนก็ทักแชตมานู่นนี่นั่น แบบคุยเป็นภาษาอีสานเลย เอ๊ย ไม่ใช่ ส ภาษาลาวเลยก็มีค่ะ
อืม
เดี๋ยวภาษาลาว คือตัวหนังสือลาวมาเลยเหรอ?
ใช่ค่ะ ๆ แต่ว่าคือหนูก็เข้าใจได้แหละเพราะว่า
อืม
อ่า เพลง"เซียงไว้เป็นแฟน" นะคะ อย่างที่บอกมันเป็นภาษาอีสานมันจะ
อือ ๆ ๆ ๆ อืม
อืม
ใกล้เคียงกับภาษาของ
ของ
อืม
เอ่อคนประเทศลาวค่ะ
เขาอืม
เขาก็เลยเหมือนกับฟัง ฟังได้ แล้วก็เหมือนกับว่า ได้ฟังเข้าใจเพลงเรามากขึ้นค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไง พอเขาเขียนมาเป็น เป็นฟอนต์ของ ลาว เลยใช่ไหมอ่าน
อ่านไม่ออกค่ะ
อ่านยัง
อ่านไม่ออก
<chuckles> อ่านไม่ออกค่ะ
บอกพี่คะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ต้องแปลค่ะ ต้องให้พี่เขาเอามาใหม่ ให้เขาไปแปลเป็นภาษาไทยก่อน
อ้าว อ้าว
แล้วก็มาให้ เราดูค่ะ
เอางี้วันหลังถ้าเกิดแฟนคลับฝั่งลาวอยากที่จะส่ง เอ่อ คำพูดหรือ inbox มาถามน้อง อัดเสียงมาก็ได้
อ๋อ ฟังได้ค่ะถ้าอัดเสียงได้
เออ <chuckles> อัด
เอ
ค่ะได้
เสียงมาก็ได้
อ ๆ ๆ ๆ เพราะว่าภาษาพูดจะอีกแบบ
อืม
ค่ะ
ง่ายกว่าเนาะ ง่ายกว่า
อืม อืม ก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทะลุไปยอดวิวถึงเกือบ สองล้าน แล้ว เป็นยังไงบ้างคาดหวังมันมาถึงขนาดนี้ไหม?
ค่ะ อืม คาด จริง ๆ หนูก็คาดหวังว่ามันจะต้องดีกว่าเดิม สมมุ
อืม
ก็คือเราทำเพลงแล้ว เพลงนี้ระดับนี้ เพลงหน้าเราก็อยากจะให้มันดีกว่าเดิมอยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบ ถึงแบบระดับแบบ
อ่า ติดท็อปอ่าหนึ่งในมาแรง
ติดท็อปอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ ไม่จำเป็นเออ
ห้าในมาแรง สอง ในมาแรง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
คือ
อยากให้ผู้ชม ขใช่เราเราสู้กับตัวเองดีกว่า
เราสู้กับตัวเองดีกว่า
เพราะเดี๋ยวมันจะกดดันเราในการที่เราจะทำผลงานเพลงต่อ
อืม
ๆ ไป แต่ถามว่าคนที่เข้ามาฟังเพลงนี้
อืม
เอ่อ กระแสตอบรับเป็นยังไงก็หนูก็ไปอ่านคอมเมนต์ดูเหมือนกันค่ะก็ก็ขอบขอบคุณมาก
อืม อืม ๆๆมีไหมแบบที่บอก
แล้วก็ชอบมาก
บอก